ดีครับผม สวัสดีสบายดีกินข้าวนำกันนะครับ มานี่กับมาม่าพี่น้อง มาม่าใส่ไข่อะไรกับเขานะครับผมใส่ลงไปนำกัน มื้อนี้เสียงอาจจะเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าเป็นหวัด เจ็บคอบ่สบายพี่น้องเอ้ย เจ็บหมดตนโต มื้ออื่นจักสิไหวหรือบ่พี่น้อง แต่ก็ต้องลงนะ
เอาบ่น้ำ เอาบ่น้ำน้ำ
หึ
เอาบ่
น่ะ
อืม
เอาละ
อ่ะ
ไหวแล้ว ใช้ยาไปเลย มื้อเช้านี่เจ็บคอพี่น้องตื่นมาเจ็บคอ มีน้ำมูกเนี่ยแหละ เจ็บคอเมื่อคืนนี่เจ็บแห้งอะไรแล้ว แล้วตกเย็นมานี่เป็นไข้เลย เป็นน้ำหยังวะ เจ้าเปิดพัดลมฮะเคยบอกว่าเปิด ท่านเปิดนะปีนในเจ้าผู้เดียว เรียบร้อยเลยผัวเป็นไข้เลย กินมาม่าครับ อย่าเห็ดตัวพี่น้อง รู้สึกบ่ค่อยดีปานใดแล้ว แล้วเมียน่ะไปเปิดพัดลมเนาะ ข้อยน่ะบอกเพิ่นแล้วว่าบ่เปิด ก็ยังเปิด เรียบร้อยตื่นเช้ามา เจ็บคอจมูกตันข้อยเป็นคนภูมิแพ้ง่ายครับผม โรคภูมิแพ้รักษาบ่บ่บ่หายเนาะ จนมารักษาพี่น้อง ซุมื้อนี้เป็นไซนัสทางนี้ เป็นมาแต่น้อยๆภูมิแพ้ บางช่วงมันก็เซานะ เซาปีนึงเป็นสองปีอยู่เสียนะ คือแบบเป็นตลอดบ่หายขาด แต่ข้อยรู้สึกว่า ถ้าอยู่ลาวนะพี่น้อง เวลาจะข้อยยามเฮ็ดนานะ แบบนอนไร่นอนนาแบบ มีต้นไม้หลายๆอะ รู้สึกว่า บ่เป็นพี่น้อง จมูกโล่ง ข้อยว่ามันเกี่ยวกับ ธรรมชาติเนี่ยเนาะ เกี่ยวกับอากาศแหน่ ถ้าเราอยู่ในป่าในดงแม่นบ่ อากาศมันสิ บ่มีมลพิษ ฝืนกินพี่น้อง <laughs> เมื่อยเลย เป็นไข้มื้อวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง คือหยุดบ่ได้ ถึงสิเป็นก็ต้องลงงาน เป็นลูกน้องเขาเนาะ อยากหยุดก็ย้านถูกไล่ออกพี่น้องเอ้ย ถูกไล่ออกนี่แฮ่งคัก อิ่มแล้ว รู้สึกหนาวๆในโตอาบน้ำบ่เฮ้ย อาบน้ำแล้ว
ว่า
ข้อยบ่อยากอาบ
ก็บอกเจ้าแล้วบ่อาบ
หนาว หนาว
ล้างหน้าซื่อ
บ่รู้ว่ายาสิเอาอยู่หรือบ่พี่น้อง มื้อเช้า ขอให้ไข้แหน่เนาะ สาธุเอ้ยขอให้ไข้ ให้เบาหัวแหน่ ถ้ารักคำนี้ตายแล้วมื้ออื่นลงงาน ถึงวันอาทิตย์เนี่ยบ่เฒ่าแก่ เขาไปสนแต่ว่าเขาเป็นหยังพี่น้อง ถ้างานเขาคนขาดก็ เขาก็บ่พอใจแหล้วเนาะ น้ำมูกไหล
กินบ่
ครับ โอเคครับผมจบเท่านี้ครับ บ๊ายบาย